รับความนิยมก็คือพระขุนแผน ยังไงก็ยังเป็นพระขุนแผนอยู่นะเป็นเรื่องที่แปลกนะฮะ เป็นเรื่องที่แปลกมากๆพระขุนแผนก็ยังอยู่ในใจของใครหลายๆคนแล้วอีกอย่างหนึ่งชาวต่างประเทศเขาก็มาเล่นด้วยนะฮะ ชาวชาวต่างประเทศเขาก็มาร่วมสนุกด้วยผมบอกว่า ชาวต่างประเทศเนี่ยเขาดูรายการเรานะฮะรายการที่ในประเทศไทยเนี่ยเขาดูอยู่นะครับเพราะว่าเขาเล่นวัตถุมงคลของไทย ต่างประเทศตอนนี้นะครับที่เปิดศูนย์พระอยู่เนี่ย มีนะเปิดก่อนเพื่อนเนี่ยก็คือนะมาเลเซียเนี่ยเขาเปิดกันก่อนนะแล้วมีเยอะนะมาเลเซียเนี่ยแล้วก็มีนะต่อมาเนี่ยมีไต้หวันนะไต้หวันมีฮ่องกง มีสิงคโปร์แล้วตอนนี้ตลาดใหญ่ก็คือจีนแต่ตลาดที่ดูดูแล้วจะมาแบบเงียบๆแต่ว่ามาสะสมวัตถุมงคลของไทยเหมือนกันก็คือเวียดนามเป็นเรื่องที่แปลกมากๆนะแปลกมากๆว่ามีเวียดนามด้วยแต่ว่าที่นะเข้ามาสนใจแต่ยังไม่ได้ขยับอะไรมากมายก็คือนะพี่น้องชาวลาวอันนี้เข้ามาดูอยู่แต่ยังไม่ได้ขยับอะไรมากมายแต่ว่าที่ขยับแล้วเนี่ยมีการนะมีการเช่าหาวัตถุมงคลของไทยแล้วเนี่ย ก็คือเวียดนามแต่เขาเริ่มเขาเริ่มจากนะเริ่มจาก พวกที่เป็นสีผึ้งนะแล้วก็เป็นเครื่องรางบางอย่างเท่านั้นนะเขายังไม่ลงลึกในเรื่องของพระเครื่อง นะวัตถุมงคลที่ที่เป็นเทพเป็นอะไรเขายังไม่ได้ลงลึกนะฮะเพราะว่าประเทศของเขาจริงๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไม่ได้เน้นหนักทางด้านนี้ผมเคยนะผมเคยไปที่เวียดนามเนี่ยก็ยังไม่มีลักษณะแบบนี้แต่ที่เขามาสนใจวัตถุมงคลของไทยเนี่ยผมว่าส่วนหนึ่งเขาได้รับอิทธิพลจาก จากคนของเรา นะเพราะว่าคนของเราเนี่ยนะครับนะ มีการเคารพนับถือเลื่อมใสแล้วของเขาเนี่ยมาทำงานที่ประเทศไทยเนี่ยเยอะนะคนเวียดนามเนี่ยมาทำงานประเทศไทยเยอะแล้วเราก็ไปมาหาสู่กันพอสมควรทีเดียวนะเวียดนามเขาก็มาซึมซับเอาวัฒนธรรมของเราไปในตอนที่เขากลับไปเนี่ยตอนนี้เนี่ย ชาวเวียดนามหลายคน เศรษฐกิจเขาเริ่มดีขึ้นนะหลายคนไปลงทุนเขาก็ได้รับวัฒนธรรมของเราไปในการนะในการบูชาวัตถุมงคลในการนะหาเครื่องมาช่วยนะอย่างเรื่องของสีผึ้งเนี่ยสีผึ้งกลับไปดังที่เวียดนาม นะหลายคนเนี่ยนำสีผึ้งของประเทศไทยเนี่ยไปใช้แล้วประสบความสำเร็จถ้าพูดถึงสีผึ้งเนี่ยนะครับนะเอาเข้าจริงๆนะ สีผึ้งเนี่ยมีทำมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วนะครับเขาก็กวนสีผึ้งกันมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะสีผึ้งสมัยโบราณน่ะ เขาก็ใช้ใช้กับนะส่วนใหญ่สมัยเมื่อก่อนเขาก็ใช้กับนะคนที่มีอาชีพนักแสดงฮะ นะมีอาชีพนักแสดงเพราะนักแสดงของเราเนี่ยมีอาชีพมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วนะครับนะมันมีมันมีทั้ง ทั้งลำตัด มันมีทั้งลิเก มีทั้งหมอลำมีทั้งมโนราแต่ว่านะสิ่งที่อะไรพวกเนี้ยเขาจะมีความแตกต่างกันแต่ตอนออกเนี่ยจะออกหน้าเวทีเขาจะมีเครื่องพวกเนี้ยช่วยไม่ว่าจะเป็นสีผึ้งไม่ว่าจะเป็นแป้งไม่ว่าจะเป็นอะไรที่ที่เขาเรียกว่านะเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมก่อนออก นะก่อนออกนะหน้าม่านเนี่ยเขาเรียกกันนะครับก่อนออกหน้าม่านเนี่ยเขาก็จะมีนะจะมีหมอลำก็มีนะครับเนี่ยพวกเนี้ยสำคัญ ทำให้ตอนนี้อิทธิพลของพวกเนี้ย มันไปมันไปดังอยู่ที่เวียดนามเขาเขาเอาไปใช้เอาไปใช้ตอนไหนฮะเออแปลกนะสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะเอาไปใช้เนี่ย นะเขาเอาไปใช้ตอนที่เขาที่เขาจะออกแสดงออกอะไรเดี๋ยวนี้เขาเอาไปใช้ตอนไหนฮะตอนที่ทำรายการแบบผมเนี่ยไลฟ์สดเนี่ยก่อนจะออกไลฟ์สดเนี่ยเขาก็เอาไปใช้ก่อนฮะเออ <laughs> เขาเอาไปใช้ก่อนนะเขาก็จะเรียกลูกค้าเรียกอะไรแบบเนี้ยนะครับนะพอได้ดีปุ๊บเขาก็บอกต่อฮะ นั้น มีการนะหาสีผึ้งของไทยไปเยอะทีเดียวสำหรับเวียดนามนะครับนะอันเนี้ยเออน่าสนใจนะครับนะน่าสนใจทีเดียวว่าตลาดของเราเนี่ยที่นะที่ไปอยู่ในต่างประเทศเนี่ยมีวัตถุมงคลของเราหลายอย่างที่ชาวต่างประเทศเขามองหา นะมองหาแต่ว่าบางทีเนี่ยคนของเราเองนะครับ นะคนของเราเองนี่แหละนะตำหนิติติงแล้วไม่เชื่อแล้วก็ว่าหาว่างมงายบ้างอะไรบ้างแต่ว่าของเขาเชื่อแล้วเขาเช่าวัตถุมงคลแล้วเขาเช่านะเขาบูชาอะไรไปเนี่ยนะแต่ว่าคนไทยเองเนี่ยกลับมาโพสต์ด่านะครับนะมาโพสต์ด่าเออผมก็งงเหมือนกันนะคือคือถ้าอะไรที่มันเป็นรายได้เข้าประเทศแล้วเขาเนี่ยมีความเชื่อมั่นศรัทธาผมว่าตรงนั้นเนี่ย มันก็มันก็โอเคนะครับนะมันก็โอเคเป็นนะเครื่องรางของไทยอ่ะ นะที่เขาเชื่อมั่นศรัทธาแต่คนไทยเองไม่เชื่อมั่นศรัทธาแถมยังว่าอีกฮะ แถมยังว่าอีกมีหลายคนเข้ามานะครับไอ้เรื่องของสีผึ้งเนี่ย นะมามาหาว่างมงายบ้างต่อว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะครับนะมีนะพระอาจารย์อยู่รูปหนึ่งเนี่ยนะตอนนั้นเนี่ยท่านท่านปลุกเสกสีผึ้งแล้วท่านทำให้เห็นเลยไม้เนี่ยนะไม้เนี่ยนะยืนถือนะคนคนหนึ่งเนี่ยยืนถือไว้อย่างเงี้ย แล้วท่านบอกว่าให้นะเอาสีผึ้งแต้มแล้วให้มันให้ไม้เนี่ยเข้ามาหากันนะคนถือเนี่ยถือไว้อย่างเงี้ย นะถือไว้อย่างเงี้ยท่านรู้ไหมนะไม้เนี่ยปลายวิ่งเข้ามาหากันเฉยเลยอะแล้วถามเนี่ยผมยังไม่ถามคนที่ถือไม้อะบอกว่า นะคุณคุณทำให้มันเข้ามาหากันหรือเปล่าเขาบอกเขาพยายามฝืนนะ นะไม่รู้อะไรเนี่ยไม้วิ่งเข้ามาหากันเฉยเลยอะนะครับอันเนี้ยเป็นความเชื่อนะเป็นความศรัทธาของเขาแล้วพระอาจารย์นะท่านชื่อพระอาจารย์โขงนะฮะท่านก็บอกนะครับว่าจริงๆเนี่ยมันเป็นความเชื่อมาตั้งแต่โบราณโบราณนะครับสีผึ้งเนี่ยใช้ในเรื่องของนะในเรื่องของการแสดงต่างๆที่จะออกแสดงอย่างหมอลำที่จะออกการแสดงอะไรอย่างเนี้ยเป็นเรื่องของเมตตามหานิยมนะครับท่านว่าอย่างนั้นแล้วก็นะเวลาที่ท่านเสกเสร็จแล้วเนี่ยทำเรียบร้อยแล้วเนี่ย นะเพื่อความมั่นใจก็ต้องมีการทดลองกัน นะเพื่อความมั่นใจนะครับก็ต้องมีการทดลองกันแต่ว่าจะให้คนนะที่ ที่นะไม่ได้ไม่ได้อยู่ในในในพวกเดียวกันที่มาเนี่ยนะครับทดลองคือเอาคนอื่นเข้ามาแล้วก็ลองถือดูแล้วก็จริงๆฮะ นะวิ่งเข้ามานะเนี่ยอย่างเนี้ยคนเชื่อก็เชื่อคนไม่เชื่อก็ก็ก็แล้วแต่นะครับนะเพราะว่าคนเชื่อเนี่ยพอว่าเขาใช้แล้วเขาประสบความสำเร็จไอ้คนไม่เชื่อนะใช้ยังไงก็ไม่ประสบความสำเร็จนะ นะครับเพราะก็คุณไม่เชื่อคุณไม่เชื่อคุณคุณเอาไปใช้มันก็ไม่ประสบความสำเร็จหรอกครับนะมันอยู่ที่ความเชื่อและความศรัทธานะฮะ นะคุณเอ่อ คุณพรเทพบอกว่าเมื่อวานนะที่ประมูลขุนแผนนี่ผมไปนะผมผมเลยไหลไปหลายเรื่องเลยนะครับนะขุนแผนเมื่อวานนะครับมาพูดถึงขุนแผนเมื่อวานที่ประมูล นะที่ประมูลกัน นะ ที่มีกระแส นะเป็นเป็นเรื่องที่แปลกมากๆนะครับนะที่มีกระแสเนี่ยกลับกลายเป็นพระขุนแผน นะพายประมบวน พายประมบวนเนี่ยนะครับเป็นภาษานะภาษาเขมรนะแปลว่าเก้านะพายประมบวนนะเสกโดยนะเสกโดยหลวงพ่อหม่อมผีย่าน นะรุ่นนี้เนี่ยนะครับพายประมบวนเนี่ย หลวงพ่อหม่อมวัดนะสว่างธรรมารามนะปลุกเสกนะมีมวลสารหลายอย่างทีเดียวปรากฏว่ารุ่นนี้ไปดังที่ ฮ่องกง คุณแดงยังนะคุณแดงยังงงๆเลยฮะนะคุณแดงยังงงๆว่าไปดังที่ฮ่องกงแต่ดังเนี่ยนะไปดังที่นู่นที่นี่เนี่ยนะอาจจะเป็นเรื่องนะเป็นเรื่องธรรมดานะครับวัตถุมงคลไปดังได้แต่ราคาสิครับนะไปเห็นเขานะเห็นเขา จำหน่ายหรือเขาให้เปิดให้บูชากันเนี่ยน่าตกใจทีเดียวนะครับ นะราคาเขาติดไว้ที่ แปดพันแปดร้อย เงินของเขานะครับนะเป็นเงินไทยประมาณ สามหมื่นสี่พัน บาท โอ้นะถือว่าสูงพอสมควรทีเดียวนะฮะนะสูงพอสมควรทีเดียวนะครับแต่ยังไม่ได้หยุดเพียงเท่านี้นะในอนาคตไม่แน่ผมบอกแล้วว่าพระขุนแผนเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ อะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะว่านะวัตถุมงคลที่เป็นนะที่เป็นโลหะนะโอกาสที่ราคาความแตกต่างของแต่ละองค์เนี่ยนะครับ นะมันจะมันจะแตกต่างกันยากยากมาก นะยากมากเพราะว่ามีความคล้ายคลึงและใกล้เคียงกันมากนะให้ท่านให้ท่านเห็นนะครับถ้าท่านเห็นเหรียญสองเหรียญเนี่ย เอาสมมุตินะฮะท่านเห็นเหรียญสองเหรียญสองเหรียญเนี่ย นะเขาบอกว่าเหรียญเนี้ย ราคาสี่ร้อย นะเหรียญนี้ นะยังไงก็ไม่ต่างจากสี่ร้อยไปเท่าไหร่จะเป็น สี่พัน ก็ลำบากเพราะดูแล้วมันก็ใกล้เคียงกันนะ นะใกล้เคียงกันมากแล้วเนื้อเนื้อก็ใกล้เคียงกันแต่ถ้าเป็นพระขุนแผนเนี่ย นะจะมีความแตกต่างกัน โดยสิ้นเชิงเลยนะแต่ละองค์แต่ละองค์เนี่ยจะมีความแตกต่างอย่างสมมุตินะสมมุติเดี๋ยวผมจะให้ท่านดูนะฮะ ให้ท่านดูแล้วท่านจะเห็นเลยว่า นะพระเนี่ยเวลาที่เป็นพระ นะที่มีความแตกต่างกันนะจะเป็นอย่างไรอ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมให้ให้ดูนะครับให้ดูเอาเป็นว่า นะ ให้ดูแบบสองสองรุ่นสองสององค์ นะสองรุ่นสององค์นะครับอย่างองค์นี้แล้วก็องค์นี้ นะซึ่งนะถ้าพูดถึงเป็นพระที่ไม่เก่ามากล่ะนะเป็นพระใหม่ด้วยกันทั้งคู่เนี่ย แต่ท่านว่า นะปีใกล้เคียงกันแต่ราคาเนี่ยนะโดดต่างกันเลย นะโดดต่างกันเลยนะองค์นี้เป็นอีกราคาองค์นี้เป็นอีกราคาหนึ่งโดดต่างกันเลยทั้งที่ปีใกล้เคียงกันแล้วถ้าเป็นรุ่นเดียวกันเนี่ยเป็นรุ่นเดียวกันก็มีความแตกต่างกันอีกเพราะอะไรฮะเพราะแต่ละองค์เนี่ยจะมีนะมีลักษณะโดดเด่นไม่เหมือนกันนะผมจะให้ดูองค์นี้ นะให้ดูองค์นี้ ท่านรู้ไหมองค์นี้ กับองค์นี้เนี่ย ราคาก็ต่างกัน ราคาก็ต่างกันทำไมต่างกันฮะทำไมต่างกันได้นะครับเพราะว่ามีนะมีลักษณะของนะแต่ละองค์ที่มีความแตกต่างก็คือองค์นี้เนี่ยท่านดูองค์นี้นะท่านดูองค์องค์นี้นะครับนี่นะเป็นแบงค์ยี่สิบนะ เยอะเลยนี่ตรงนี้นะครับส่วนองค์นี้ นะแบงค์ยี่สิบนี่มาอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับมีความแตกต่างฉะนั้นเนี่ยสององค์นี้ราคาก็มีความแตกต่าง กันแล้วนะครับเนี่ยครับอันนี้คือคือเนื้อเนื้อของขุนแผนนะครับที่ทำให้ราคาพระเนี่ยมีความแตกต่างกัน ผิดจากโลหะโลหะเนี่ยความแตกต่างมันจะไม่เกิดนะความแตกต่างจะไม่เกิดนั่นต่างประเทศเนี่ยเขาเล่นเขาเล่นวัตถุมงคลเนี่ยเขาเล่นพระขุนแผนทำไมเขาถึงชอบพระขุนแผนก็เพราะก็เพราะเขาทำราคาได้ไงฮะ นะถ้าเนื้อโลหะเนี่ยเขาไปทำราคาไม่ได้อย่างถ้าเขาเขาได้เนื้อทองแดงไปเนี่ยนะเนื้อทองแดงในในประเทศไทยเหรียญเหรียญหนึ่งเนื้อทองแดงขายอยู่สามร้อยบาทเขาไปขายที่นะที่ฮ่องกง นะเขาเขาจะจะขายราคาที่ต่างไปเยอะก็ไม่ได้ฮะ ก็ไม่ได้ก็ไม่มีคนซื้ออีกนั้นเนี่ย นะเนื้อโลหะเนี่ยมันมีข้อจำกัดนะฮะนั่นมีข้อจำกัดมันไม่เหมือนกับนะเนื้อ เนื้อผงหรือเนื้ออะไรทั่วไปอย่างเนี้ยแต่ว่าถ้าเป็นของเก่านะถ้าเป็นของเก่าเนื้อโลหะเนี่ยนะราคาเขาได้ตามตามในลักษณะที่เป็นของเก่าอยู่แล้วนะครับอย่างรุ่นเก่าๆรุ่นเดิมๆเนี่ยนะประเทศไทยเล่นยังไงต่างประเทศเขาก็เล่นความแตกต่างตรงนั้นได้อย่างถ้าถ้าประเทศไทยเล่นกัน สองแสน อย่างเงี้ยนะครับถ้าเป็นเนื้อโลหะประเทศไทยเล่น สองแสน ที่นั่นอาจจะเป็น สี่แสน ก็ได้นะเพราะค่าเงินเขาต่างจากเราอย่างของ ของฮ่องกงเนี่ยค่าเงินเขาต่างจากเราสิงคโปร์นะครับดังนั้นเนี่ย ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมนะครับทำไม ขุนแผนเนี่ยพระขุนแผนที่นู่นเขาถึงเล่นราคากันได้เพราะว่ามันมีความแตกต่างกันแบบนี้แหละครับเขาถึงเล่นราคากันได้นะฮะ โอ้โหนะผมเปิดองค์นี้ออกมาเนี่ยนะไม่พูดก็ไม่ได้เพราะกลิ่นนะกลิ่นโอ้โหกลิ่นแรงเหลือเกินฮะกลิ่นแตะจมูกผมโชยโชยเลยแล้วเป็นสีวันผมซะด้วยสีฟ้า นะ จะออกเขียวๆหน่อยฮะนะเขาเรียกว่าฟ้าอมเขียวแต่กลิ่นเนี่ยโอ้โหกลิ่น หอมคละคลุ้งเลยหอมคละคลุ้งเลยนะครับนี่ นะอันนี้เป็นนะขุนแผนนะพายกัญญารัตน์หลวงปู่ มหาศรีนวลนะครับเสก นะเสกหลายวาระนะเกจิดังๆปลุกเสกทั้งนั้นเลยนะครับนี่ รุ่นนี้เนี่ย หลวงปู่เขียนก็ปลุกเสกเกจิดัง นะอุบลราชธานี นะผมชอบตรงที่ว่าเกจิปลุกเสกเนี่ย เกจิระดับอายุมากๆเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยนิมนต์มานะนิมนต์มาที่เดียวกันเนี่ยลำบากแล้วนะครับแต่รุ่นนี้เขาใช้วิธีการยกไปให้ท่านเลย ยกไปให้ท่านถึงที่แล้วท่านก็เสกแบบนี้ผมบอกว่าถ้าเสกแบบนี้ดี ดียังไงฮะ นะดีตรงที่ พลังท่านนะพลังท่านไม่ตกฮะ พลังท่านไม่ตกเพราะท่านไม่ได้เดินทางนะ ไม่ได้เดินทางไปไหนเลยนะครับนะพลังท่านอยู่เต็มที่เลยท่านอยู่กับที่อ่ะนะไปตั้งนะทำนะมณฑลพิธีเสร็จให้ท่านเสก นะอย่างนี้พลังท่านเต็มที่เลยเพราะท่านไม่ได้เดินไปไหนไปอะไรนะครับแต่ถ้าท่านเดินทางเนี่ยท่านคิดดูฮะพระเกจิเนี่ยเวลาเดินทางไกลๆเนี่ยนะขนาดเราเดินทางเองเนี่ยนะยังเพลียเลยหลับหลับตื่นตื่นหลับหลับตื่นตื่นก็เพลียนะเพลียแต่ว่าถ้าอยู่กับที่เนี่ยพลังเต็มที่นะแล้วท่านก็อายุมากแล้วด้วยนะครับอย่างอันเนี้ย เก้าเกจิปลุกเสกอะนะปลุกเสกปลุกเสกปลุกเสกมีหลวงปู่เขียนมีโอ้หลายรูปเลยนะครับอย่างเนี้ยน่าบูชานะครับแล้วราคาก็ไม่สูงด้วยนะครับราคาไม่สูงด้วยขุนแผนพายกัญญารัตน์ นะพายกัญญารัตน์ของหลวงปู่มหาศรีนวลนะครับหลวงปู่มหาศรีนวลนะครับวัดกลางขุขันธ์ศรีสะเกษนะอย่างองค์นี้เนี่ย โอ้โหกลิ่น นะผมเป็นภูมิแพ้เนี่ยนะครับขึ้นปี๊ดเลย <laughs> ขึ้นปี๊ดเลยดินะถ้าดมถ้าดมจัดๆนี่จามเอาได้เลยนะเกียกลิ่นโอ้โหนะกลิ่นแรงมาก นะแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้กลิ่นแบบเหม็นนะนะกลิ่นหอมอ่ะหอมแบบ แรงน่ะหอมเขาหอมแบบหอมแบบเย็นๆน่ะนะหอมเย็นๆนะครับเนี่ย นะก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ นะที่น่าน่าสะสมนะครับน่าสะสมนะครับ นะให้ดู ให้ดูกันหน่อยผมพูดมาสามรุ่นนะฮะ นะพูดมา สามสี่ รุ่นเนี่ยนะให้ดูตั้งแต่ ตั้งแต่เหรียญก่อน นะเหรียญที่จะเสกวันนี้นะครับของหลวงพ่อพัดน่ะนะที่เขาจะเสกเนี่ยเหรียญรุ่นรวยประทานทรัพย์นะรวยประทานทรัพย์อ่ะให้ดูนะครับนี่รุ่นรวยประทานทรัพย์นะครับรวยประทานทรัพย์นะครับรวยประทานทรัพย์ นี่ นะ รุ่นรวยประทานทรัพย์ นะแล้วก็ มาดู นะมาดู นะครับอันนี้ นะเดี๋ยวผมผม ผมถอดสายออกก่อนนะฮะถอดสายออกก่อนเพราะว่า นะมันมีปัญหาเรื่อง นะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับนะมีปัญหาเรื่อง เรื่องสัญญาณนิดนึงนะฮะแป๊บหนึ่ง นะอันนี้นะครับพระขุนแผนพายประมบวนนะหลวงพ่อหม่อมผีย่านเนี่ยครับนะอันนี้เห็นไหมฮะเป็นภาษาจีนนะครับเป็นภาษาจีนแล้วเขาก็นะเขาไปลงราคาไว้ที่ นะลงราคาไว้ที่ แปดพันแปดร้อย นะฮะที่เงินฮ่องกงนะครับนะก็คิดเป็นเงินไทยแล้วก็ประมาณ นะประมาณนะถ้าไม่ผิดเนี่ยรู้สึกจะ สามหมื่น กว่าบาท สามหมื่นสี่พัน หรือไงเนี่ยนะครับเนี่ย นะครับ แล้วก็นะ ผมจะพูดถึงรุ่นนี้หน่อยนะครับคุณแดงเขาเอาไป นะเอาไปเลี่ยมมานะเข้ากรอบนะสวยทีเดียวนะครับเหรียญก้าวหน้ามหาเศรษฐีหลวงปู่ทองดำวัดถ้ำตะเพียนทองจังหวัดลพบุรีนะใส่กรอบมาสวยงามอันเนี้ย นะก้าวหน้า นะชื่อดีนะก้าวหน้าเป็นสิริมงคลนี่ลงยาสวยงาม นะผมว่าถ้าใครยังไม่มีหาไว้หน่อยก็ดีนะครับนะเหรียญก้าวหน้าฮะ นะก้าวหน้า อันนี้ตลับเงินนะสวยงาม เนี่ยครับ อันเนี้ยเขาลงยานะเป็นเป็น เนื้อเงินนะผมว่านะครับนะเป็นเนื้อเงินลงยา นะเนื้อเงินลงยาสวยงามนะครับสวยงามนะ ถ้าใครอยากจะมีนะครับเพราะว่าก้าวหน้าเนี่ยนามเป็นมงคลนะพระก้าวหน้าเนี่ยนะหลายๆคนนะไปขอพรนะขอพรพระก้าวหน้าที่วัด นะวัดหลวงปู่ทองดำเนี่ยวัดถ้ำตะเพียนทองนะครับไปแล้วเขาจะมีองค์นะองค์ที่เป็นโลหะนะครับนะไปขอพร นะองค์นั้นแต่ตอนนี้ปัจจุบันก็ทำองค์ใหญ่ฮะ นะทำองค์ใหญ่เพื่อประดิษฐานต่อไปในการไปขอพรก็ไปขอพรองค์ใหญ่ได้เลยนะฮะพระก้าวหน้าทำอะไรก็ก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองนะวัดนะวัดถ้ำตะเพียนทองเนี่ยผมไม่ไม่รู้ว่าท่านเคยไปกันหรือยังนะถ้าไม่เคยไปลองไปบรรยากาศดีมาก ยิ่งถ้าไปในช่วงอย่างเนี้ยนะเริ่มอากาศเริ่มเย็นๆหน่อยแล้วนะครับนะเริ่มมีอากาศนะเย็นๆหนาวๆหน่อยแล้วในอากาศดีมากเลยยิ่งตอนเช้าๆนะท่านไปเช้าๆเนี่ยท่านจะเห็นเพราะว่านะเขาจะเป็นทุ่งนะครับทุ่งกว้างอย่างเนี้ยนะฮะ วัดเนี่ยหลังพิงนะพิงภูเขา นะด้านหลังเนี่ยเป็นภูเขานะครับนะฮะส่วนด้านด้านหน้าเนี่ยเป็นอาณาบริเวณของวัดวัดเขาพื้นเขาจะนะเขาจะมีนะพื้นราบเนี่ยก็จะมีช่วงราบแล้วก็จะมีช่วงเนินสูงขึ้นไปเนินสูงขึ้นไปเนี่ยตรงนั้นจะเป็นอุโบสถนะจะมีอุโบสถที่ขึ้นไปด้านบนหน่อยนะครับจะมีอุโบสถอยู่ด้านบน นะส่วนด้านล่างเนี่ยเป็นกุฏินะที่ นะหลวงปู่ทองดำอยู่นะครับจำพรรษาอยู่เนี่ยแล้วก็เลยจากกุฏิไปก็จะเป็นจะเป็นถ้ำ ถ้ำตะเพียนทองตอนนี้เนี่ยนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้บูรณะอะไรสักเท่าไหร่นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยหลังจากที่นะเขาจะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวแดนธรรมเนี่ยนะครับก็มีการปรับปรุงเยอะนอกจากจะทำพระองค์ใหญ่เนี่ยนะครับแล้วก็ทำปรับปรุงภูมิทัศน์เนี่ย ถ้าใครเคยเห็นของเดิมนะครับตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเยอะมากเมื่อก่อนเนี่ยนะครับไอ้ตรงที่เขาทำเนี่ยนะเขาทำนะเขาทำพระองค์ใหญ่เนี่ยด้านหน้าด้านหน้าจะเป็นศาลาเก่าฮะศาลาการประเรียนเก่าแล้วศาลาการประเรียนเนี่ยสมัยเมื่อก่อนเขาก็ต้องมีห้องน้ำใช่ไหมฮะนะมีศาลาการมาเรียนก็ต้องมีห้องน้ำนะพอมีห้องน้ำเนี่ย มาดูอาณาบริเวณแล้วนะครับเราจะเห็นนะแล้วผู้รู้เขาก็เข้าไปดูเรื่องศาสตร์ฮวงจุ้ยเนี่ยก็จะเห็นว่าความไม่เหมาะสมมันมีอยู่ก็คือว่า นะพอพอเราดูจากอากาศหรือดูจากด้านบนเนี่ยบนอากาศหรือด้านบนหรือดูรอบๆเนี่ยกลายเป็นว่าห้องน้ำเนี่ยอยู่กลางวัดเลย <laughs> นะเพราะว่ามีศาลาแล้วก็มีห้องน้ำอยู่กลางวัดนะเขาก็เลยปรับนะปรับใหม่นะหลังจากขึ้นนะขึ้นนะศาลาวิหารนะพระใหญ่ขึ้นเสร็จเนี่ยก็มีการตัดต้นไม้ด้านหน้า นะตัดต้นไม้ด้านหน้าหรือศาลาการประเรียนเก่าออกนะแล้วก็รื้อห้องน้ำออกนะครับตอนนี้เขาปรับปรุงใหม่เลยนะในถ้ำนะในถ้ำนี่สำคัญในถ้ำก็มีการปรับปรุงผมเคยเข้าไปถ้ำเนี้ยหลายครั้งนะแล้วผมเข้าไปแล้วผมต้องรีบออกเพราะอะไรฮะนะถ้ำนี้เนี่ยผมได้คุยกับนะคุยกับชาวบ้านนะที่อยู่ในพื้นที่หลายท่านบอกว่าถ้ำเนี้ย นะไม่ได้เหมือนกับถ้ำนะถ้ำน้ำอะไรนะแต่ว่า ยามที่เป็นฤดูฝนเนี่ย นะเคยมีในถ้ำเนี่ยนะน้ำท่วม นะเคยเคยน้ำท่วมออกมาแล้วท่วมสูงพอสมควร นะท่วมสูงแต่ไม่เคยมีใครเข้าไปติดนะครับเพราะว่าถ้ำนี้นะสามารถมันไม่ได้ลึกมากอ่ะสามารถจะออกได้อะไรได้ไม่มีใครเข้าไปติดนะฮะแต่ว่า ตอนนี้เขาทำการพัฒนาใหม่นะปูใหม่ทำใหม่ติดไฟติดอะไรนะเมื่อก่อนเข้าไปเนี่ยพอเข้าไปแล้วโอ้โหแสบจมูกนะทำไมแสบจมูกครับนะค้างคาวมันเยอะนะค้างคาวทั้งทั้งมูลค้างคาวทั้งฉี่ค้างคาวอะไรเงี้ยกลิ่นจะคละคลุ้งเลยเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเป็นฤดูของค้างคาวเนี่ยบางฤดูเนี่ยมันจะหายหมดเลยนะมันจะบินหายไปหมดแต่บางฤดูมันจะอยู่มันจะมาอยู่ในถ้ำเนี่ยเต็มไปหมดอ่ะนะเขาก็เลยต้องทำการพัฒนาให้มีแสงสว่างให้มีนะมี พื้นที่ที่ดีสะอาดสะอ้านนั้นค้างคาวจะนะจะไปหาที่อยู่ใหม่นะครับมันก็จะไปหาที่อยู่ใหม่แต่ก็ไม่ไม่ไปกันหมดนะมันก็ยังมีอยู่แต่ว่าจะใช้วิธีกันนะช่วยกันทำความสะอาดแล้วให้มันสะอาดสะอ้านมากขึ้นต่อไปก็จะสะอาดกว่านี้นะตอนนี้เขาทำ นะ ดีมากนะถ้าเสร็จสมบูรณ์ก็สามารถจะเข้าไปเที่ยวชมได้ถ้ำนี้ ถ้ำนี้มีประวัติที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับถ้ำนี้จริงๆเป็นถ้ำปิดนะฮะ นะเป็นถ้ำปิดนะครับแต่ว่าด้านในเนี่ยเป็นเป็นห้องโถงใหญ่แต่ถ้ำปิด นะจะมีโพรงอยู่ด้านบนเท่านั้นเอง นะหลวงปู่ทองดำเนี่ยท่านไปจำพรรษาอยู่ที่ด้านหน้าถ้ำเนี่ยตอนสมัยท่านหนุ่มๆนะฮะท่านไปอยู่ตรงนี้ตั้งสมัยท่านหนุ่มๆชาวบ้านได้ได้นิมนต์ท่านมาเนี่ยจำพรรษาอยู่นะฮะ ตั้งสมัยหนุ่มๆแล้วท่านก็นะท่านนิมิตไปว่านะที่นี่เนี่ยมีถ้ำ ตอนท่านไปอยู่เนี่ยไม่รู้ว่ามีถ้ำนะเห็นแต่ภูเขาเห็นแต่อะไรเนี่ยแล้วท่านก็นิมิตไปว่ามีถ้ำเจ้าแม่ตะตะเพียนทองเนี่ยมาเข้าฝันท่านแล้วนิมิตไปแล้วบอกให้ถ้ำให้ท่านเนี่ยเข้าไปในถ้ำแห่งนี้ท่านก็ไม่รู้นะฮะท่านไม่รู้หรอกว่ามีถ้ำแต่ว่าในนิมิตบอกให้เดินขึ้นไปด้านบนท่านก็เดินขึ้นไปฮะเดินขึ้นไปด้านบนปรากฏว่าไปส่องลงมาเป็นถ้ำจริงๆนะเป็นถ้ำจริงๆแต่ว่าเป็นโพรงฮะนะเป็นโพรงมองลงไปด้านล่างเนี่ยเป็นห้องโถงใหญ่ ตอนนั้นท่านยังหนุ่มๆเนี่ยท่านใช้เถาวัลย์นะฮะนะตามที่เล่าเนี่ยท่านใช้เถาวัลย์เนี่ยโรยตัวลงไปนะด้านในแล้วก็ไปเจอห้องโถงใหญ่ นะก็นำความเนี่ยมาปรึกษากับชาวบ้าน ทำยังไงจะให้ตรงนี้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมได้ นะก็ปรึกษาชาวบ้านชาวบ้านก็บอกว่าจะต้องเปิดปากถ้ำ นั้นก็มีการปรึกษากันแล้วก็เปิดปากถ้ำออกมาฮะนะเปิดปากถ้ำออกมานะครับด้วยการระเบิดปากถ้ำเนี่ยเปิดปากถ้ำออกมาแล้วก็นะทำเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมอยู่ด้านในนะสมัยเมื่อก่อนไม่ได้เป็นนะเขายังไม่เน้นให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ นะก็จะเป็นถ้ำเฉยๆนะเป็นถ้ำเฉยๆนั้นเนี่ย นะหลวงปู่ทองดำสมัยนั้นก็ยังเข้าไปนะเพราะว่า นะเกจิรุ่นเก่าๆส่วนใหญ่จะอยู่ถ้ำก็อยู่อย่างเนี้ยท่านอยู่ของท่านได้เข้าไปเนี่ยนะจะมีค้างคาวมีสิงสาราสัตว์อะไรอยู่ก็อยู่ด้วยกันได้นะไม่ว่าจะเป็นงู ไม่จะเป็นสัตว์ร้ายอะไรที่เคยเข้าไปอยู่เนี่ยก็นะพระธุดงค์เนี่ยก็เคยเข้าไปอยู่สำหรับถ้ำแบบเนี้ย นะพอท่านเข้าไปเนี่ยนะท่านไปเจอสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่านี่คือถ้ำตะเพียนทองก็คือไปเจอหินก้อนหนึ่ง นะเป็นหินที่รูปร่างคล้ายปลาตะเพียน นะคล้ายปลาตะเพียนแต่เป็นหินนะฮะ ปัจจุบันเนี่ยทางวัดได้นำออกมาไว้ด้านนอกด้านหน้าถ้ำแล้วก็ทำอ่างเนี่ยนะเอาน้ำใส่ไว้แล้วก็เอาหินเนี่ยใส่ไว้เพราะว่า ปลาตะเพียนเนี่ยต้องอยู่กับน้ำแต่หินก้อนนี้ไม่ได้อยู่กับน้ำมานานฮะเขาก็เลยเอาปลาตะเพียนเนี่ยไปอยู่กับน้ำนะครับอยู่กับน้ำปัจจุบันก็ยังอยู่เขาเรียกว่าถ้ำ ตะเพียนทอง นะนี่คือที่มาของ นะวัดถ้ำตะเพียนทองนะครับนะก็ท่านจะไปเห็นอยู่นะฮะที่นั่นเขาก็มีเจ้าแม่ตะเพียนทองด้วยนะครับอันเนี้ยเล่าให้ฟังนะเล่าให้ฟังนะท่านจะได้จะได้มีโอกาสไปเที่ยวนะครับไปกราบขอพรหลวงปู่ทองดำวัดถ้ำตะเพียนทองนะครับท่านเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังนะแล้วท่านดังจริงๆนะดังจริงๆเพราะว่าในพื้นที่ในรู้จักท่านเป็นอย่างดี เวลาจัดงานทีเนี่ยที่จอดรถแทบไม่มีเลย นะที่จอดรถแทบไม่มีเลยอ่ะนะไปดูโอ้โห นะขนาดพื้นที่กว้างๆนะรถนี่จอดกันเต็มไปหมดเลยแล้วคนที่จะมาช่วยงานเนี่ยเยอะนะมาเปิดโรงทานเนื้อโรงทานเนี่ยโอ้โห นะเดี๋ยวนี้นะครับเดี๋ยวนี้ไปวัดวารามต่างๆเนี่ยผมปลื้มใจกับคนใจบุญนะ นะ